ใส่แผ่นแรงดัน คอนโทรล เกียร์ออโต้ เชฟโรเลต แจ๋วเลยเขาล็อก ใส่แขนเครื่องมือวิเศษ ดันเขาโอ้ยสวยงามเลย แล้วก็ดันลงตรงนี้เลย รอเลื่อนก็ ยัด กรุบกับ โอ้สวยงาม เรียบร้อยครับเรียบร้อย แจ๋วเลยแบบ